สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ มาเจอเจอกันครับคลิปวิดีโอนี้ครับ จะเป็นแนวทาง ชุดตัวเลขนะครับที่จับคู่กันให้แล้วครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็มีหลายสำนักด้วยเหมือนกันครับก็นำมาฝากท่านผู้ชม ให้ดูเป็นแนวทางนะครับค่อยๆดูไปพิจารณาไปนะครับมีหลายเจ้านะครับ รีบลง ให้ดูนะครับ ก็ให้ดูยาวๆไปเลยจะได้ดูหลายๆเจ้าเริ่มกับชุดแรกครับ ชุดตรงโตดนะครับของ นี่นะครับ แอดแนนเขาเนี่ยครับงวดที่แล้วนะครับเข้าตัวโต๊ดนะครับสองสองสี่นะครับ ตั้งแต่นู่นนะครับแปดห้าสามนู่นนะครับเข้ามา ก็นำมาฝากนะครับ ก็มาดูเจ้านี้ก่อนแล้วกันครับของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับของแอดแนนเมื่อกี้นะครับ ให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับชุดตัวเลขเจ้าของผลงานยังไม่ลงมานะครับ มาดูที่อาจารย์ธนศักดิ์กันก่อนครับสองตัวบนสองตัวล่างนะครับสองตัวบนให้ เนี่ยครับทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชุดตัวเลขนะครับสองตัวล่างก็ยี่สิบสี่ชุดตัวเลขครับใครแคปหน้าจอได้ก็แคปนะครับใครแคปไม่ได้ก็ กดจุดไว้แล้วก็จดนะครับ มาดูแนวทางของแอดหนุ่มกันบ้างครับ เพจเลขประมูลกองสลากในงวดนี้แปดยังอยู่นะครับ สำหรับนักวิ่งห้าวิ่งแล้วได้ตังค์นะครับแอดหนุ่มเชียงใหม่ครับบอกไว้ แอดหนุ่มเชียงใหม่แม่นที่สุดในโลกคำนวณสูตรใหม่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับชุดสองตัวจับชูชุดตัวเลขให้เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปด ห้าและก็เก้า แปดครับ มาดูเลขเด่นล่างนะครับของแอดสายน้ำกันบ้างครับ สูตรที่หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาให้เจ็ด แปด เก้านะครับก็เข้าเลขเก้านะครับส่วนสูตรที่สองให้สอง สาม สี่นะครับหลุด สูตรที่ลาเป็นหลักสิบล่างชนสองสูตรก็ งวดที่ผ่านมาก็ชนห้ากับเก้านะครับก็ เข้าหลักหน่วยนะครับ เก้านะครับงวดนี้เด่นล่างสูตรหนึ่งให้ตัวเลขหนึ่ง สอง สามนะครับเด่นล่างสูตรสองให้ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็ หลักสิบล่างนะครับชนเลขหนึ่งนะครับก็ลองไปพิจารณาดูครับ มาดูเลขเด่นบนของแอดสายน้ำกันต่อครับ สูตรหนึ่งงวดที่ผ่านมาให้สาม สี่ ห้า หกนะครับก็เข้าสี่หลักร้อยส่วน สูตรที่สองได้เก้า ศูนย์ หนึ่งก็ปรากฏว่าไม่เข้าสักเลขนะครับสูตรสูตรที่สามให้หนึ่ง สาม สี่นะครับก็เข้าสี่หลักร้อยอีกเช่นเดิมครับวันนี้สูตรที่หนึ่งให้หก เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สองให้เจ็ด แปด เก้า ส่วนสูตรที่สามให้สี่ หก เจ็ดนะครับก็ปรากฏว่าชนที่เลขเจ็ดเลขเดียวนะครับทั้งสามสูตรนี้ ส่วนแปดกับเก้าชนสองสูตรนะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับ อี เค ยิมครับหนึ่งเมษายนนะครับเก้ามาแรง จับคู่ให้ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หกนะครับระวังสองจะแซงทางโค้งนะครับก็ให้คู่ชุดตัวเลข สอง เจ็ด สอง สาม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า และก็สอง หก มาตามต่อกันที่คุณดุยพารันนะครับชุดนี้ก็ให้ สอง ห้า หก ศูนย์ สาม ห้า หก แปด นะครับถ้าเบิ้ลก็ สาม สาม แปด แปด นะครับ ส่วนชุดเต็มนะครับบนมี สอง สาม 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 สอง สี่ สาม สี่ สอง ห้า และก็ สาม ห้า ส่วนเลขล่างนะครับสี่คู่มี หก ศูนย์ หก แปด แปด ศูนย์ แล้วก็ แปด แปด นะครับเลขเจาะมี สอง ห้า สาม ห้า หก ศูนย์ แล้วก็ หก แปด นะครับ มาดูสูตรหลักร้อยนะกันบ้างครับหลักร้อยบนนะครับเมื่อที่ผ่านมานะครับ ก็ชน สาม กับ สี่ นะครับปรากฏว่า สี่ มาหลักร้อยอย่างนี้ครับงวดนี้ สูตรหลักร้อยชน ห้า กับ เจ็ด นะครับก็รอลุ้นดูนะครับว่า ห้า หรือ เจ็ด นะครับจะมาหลักร้อยจริงหรือเปล่า มาดูคู่นี้กันบ้างครับซับนะครับสแตมไว้อย่างนี้นะครับจับคู่ชุดเลขให้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด และก็ ห้า เจ็ด มาดู ตัวเลขจากช่อง YouTube บนบ้างครับของเซียนซาอุนะครับให้วิ่ง เก้า กับ แปด นะครับเลขเด่น สอง ห้า แปด นะครับสามตัวจับให้ สี่ ห้า สี่ แปด ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า และก็ ห้า ห้า เจ็ด นะครับสองตัวบน ให้ แปด ห้า เก้า ห้า แปด สี่ สองตัวล่าง สาม สี่ สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด สี่ แปด ห้า แปด ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า และก็ เก้า ศูนย์ นะครับฟันธงที่ เก้า สี่ กับ เก้า ห้า ดูชุดนี้กันบ้างครับของสอเมืองชัยนะครับให้เลขเด่นห้าตัวเดียวนะครับหลักสิบให้สามหลักหน่วยให้ห้านะครับจับคู่เด่นให้สาม ห้า มาดูชุดรองกันบ้างครับของสอเมืองชัยกันบ้างครับสูตรเดิมหลักสิบล่างนะครับข้างบนสุด จับให้หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่งส่วนชุดรองก็จับให้หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า และก็สาม แปดนะครับ ดูผลงานของกุยเสาะกล่าวกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าเฉียดฉิวนะครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ส่วนชุดตัวเลขสามตัวได้แค่ เสียวนะครับให้ สี่ สาม สาม ออก สี่ สอง สอง ครับงวดนี้มาดูกันต่อครับกุยเสาะกล่าวนะครับชุดตัวเลขสามตัวให้ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง สาม ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ สาม สาม เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ แปด หก หก ห้า แปด แปด นะครับชุดสองตัวให้ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด หก ศูนย์ หก หก และก็ หก แปด มาดูชุดนี้กันต่อครับโฉมงามตาแบบเดิมครับ ที่ผ่านมานะครับเลข ล่างนะครับเข้าตัวกลับนะครับ วันนี้ให้เลขล่างเด่นหนึ่ง สอง สี่แล้วก็แปดนะครับ จับคู่ชุดตัวเลขนะครับได้หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แล้วก็แปด ศูนย์ มาดูกันต่อของแอดฝนกันบ้างครับงวดที่ผ่านมานะครับสูตรคู่ล่างงวดที่เก้าก็เข้าตัวกลับนะครับเก้า หนึ่งงวดนี้สูตรคู่ล่างงวดที่สิบนะครับ หลักสิบให้หนึ่ง สอง แปดหลักหน่วยให้เจ็ด เก้า ห้านะครับจับคู่ให้เก้าคู่ก็มีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สอง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า และก็แปด ห้านะครับก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับเพราะงวดที่แล้วมันออกตัวกลับ มาดูแนวทางของเซียนติ๊กสูตรเก่ากันบ้างครับเลขเด่นนะครับก็จับเองจะได้เจ็ดนะครับจับให้นะครับเป็นแนวทางห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้า สาม สาม หกและก็สี่ ศูนย์นะครับที่วงกลมสีแดงๆไว้คือชุดที่เน้นนะครับ ส่วนชุดตัวเลขอื่นสามารถจับกันได้นะครับระหว่างห้า หก เก้า ศูนย์แล้วก็สาม สี่ครับ ชอบคู่ไหนก็ลองจับคู่นั้นดูครับชุดของผลงานจับให้ดูเป็นแนวทางแค่หกคู่เท่านั้น มาดูเลขล่างของเจ้านี้กันบ้างครับ อ๋อนี่นะครับ วันที่ผ่านมานี่ก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาก็เข้าสอง สองนะครับงวดนี้ จับให้หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งและก็ห้า สอง ตามขั้นต่อของละอองฝนกันบ้างครับ งวดนี้นะครับจับให้ชุดตัวเลขเยอะพอสมควรนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับส่วนเลขเด่นก็สาม หนึ่งแล้วก็แปดนะครับ โควินก็คือนี่นะครับหนึ่ง สามแล้วก็แปดนะครับจับให้เด่นๆเลยครับหนึ่ง สามเอ้ยหนึ่ง แปด สาม หนึ่งแล้วก็สาม แปดนะครับ ส่วนชุดอื่นนะครับซ้ายมือก็ลองดูครับมีสอง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สอง หก ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ห้า สอง สี่ แปด ห้า แปด ห้า สอง ห้า เก้า ห้า หก สอง แปด สี่ เก้า สี่ หก หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง หนึ่ง ถ้าเลขเบิ้ลก็แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่นะครับ ก็อย่าลืมสอง เก้าอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ดูสูตรคำนวณของเจ้านี้กันต่อครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ นั่นแหละครับจับคู่ได้สอง สองนะครับวันนี้นะครับชุดตัวเลขนะครับแถวบนได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ และก็แถวล่างได้สี่ หก แปดนะครับเลขชนคือเลขสี่นะครับจับคู่ให้ ห้า ศูน สี่ ห้าหกสี่ เจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็เจ็ดหกสี่ เลขเด่นมากๆก็คือห้าศูนย์สี่นะครับ ก็ชุดเด่นนะครับเจ้าของผลงานจับให้ห้าศูนย์สี่แล้วก็เจ็ดหกสี่ มาดูงวดนี้กันต่อครับเจ้านี้ศาลาพักใจครับ ตัวเลขเด่นเจ็ดตัวครับมีเก้า สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้าและก็หก จับคู่ชุดตัวเลขให้นะครับเด่นสี่กับห้าแล้วก็ แถวรองแถวสองเด่นหกกับเจ็ดนะครับถ้าเลขเบิ้ลก็มีสี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ดนะครับ มาดูสูตรนี้กันต่อครับหลักหน่วยล่างนะครับ ก็เนี่ยนะครับสูตรเดินมานะครับให้ดูย้อนหลังสองงวดนะครับ วันนี้ เด่นหน่วยล่างนะครับให้เลขเจ็ด หกและก็ห้ามานะครับชุดเน้นก็คือหกกับห้านะครับชุดรองก็คือเจ็ดนะครับหลักหน่วยล่าง มาดูของลือลั่นสนั่นเมืองกันบ้างครับงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า วันนี้ให้มาแล้วครับตัวเลขสิบหกชุดตัวเลขครับมีสาม สอง สาม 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 ห้า สาม เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า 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 เก้า แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า สอง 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 สาม สอง ห้า และก็สอง เก้า มาดูชุดนี้กันต่อครับรัฐบาล ไอ เอ็ม นะครับ Legend Biography นะครับเม็ดเดียวนะครับสาม หนึ่ง ใครชอบชุดนี้จัดไปเลยครับตัวเลขตัวเดียวโดดๆตามกันต่อที่บ้านไผ่เมืองพลครับจับคู่ชุดตัวเลขให้แปดคู่ครับมีศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด และก็เจ็ด เก้า ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับก็จับชุดให้สอง เก้ากับสาม ศูนย์ วิ่งหาความสำเร็จนะครับชุดสรุปบนสามตัวให้สี่ ห้า หนึ่งและก็สี่ ห้า หกนะครับสองตัวบนห้า หนึ่ง ห้า หก สรุปล่างสาม สี่กับหก สี่นะครับให้ไว้สองคู่ ดูสูตรทดลองงวดแรกของเจ้านี้กันบ้างครับเลขเด่นนะครับก็จะมีสาม สอง สอง หนึ่ง สี่และก็ห้าครับจับชุดสามตัวให้สาม สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม สอง ห้า สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า ครับสองตัวสอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม หนึ่งแล้วก็สาม สองครับล่างเด่นห้าจับคู่ให้สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับถ้าเป็นเลขเบิร์ด มาดูชุดนี้กันบ้างครับของแอดมีทากุนะครับ ของงวด นี้นะครับ ชุดเต็มบนหลักร้อยนะครับก็เด่นเลขเด่นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ จับคู่ให้หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ หก ห้า หก แปด เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก แปด ครับสองตัวตัดให้ห้า ห้า หก หก เก้า เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด แล้วก็แปด สาม ถ้าใครว่ามันยังเยอะไปนะครับเจ้าของผลงานมีทากุก็ ตัดให้ครับเหลือชุดเด่นหนึ่ง ห้า เก้า ห้า หก แปด เจ็ด หก แปด เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด หก และก็เก้า แปด สาม สองตัวจำให้ห้า เก้า หก แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หก และก็แปด สาม มาตามต่อชุดไทยเต็มล่างนะครับวิ่งห้านะครับชุดล่างเลย คู่ชุดตัวเลข สิบคู่นะครับมีห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับก็คือ รูดห้าเลยนะครับ ถ้าใครว่ามันยังเยอะไปนะครับเจ้าของผลงานก็สรุปให้มีห้าคู่ครับมีคู่เด่นมีห้า เก้า ห้า แปด ห้า หก ห้า สามและก็ห้า สอง ชุดนี้ครับจากสูตรครบล่างนะครับผลงานเดินดีมาแปดงวดแล้วครับงวดที่เก้าจะเดินต่อไหมครับ ตัวเลขห้าตัวครับนำไปจับคู่กันเองครับมีหนึ่ง ห้า แปด เก้าและก็สาม ชุดนี้ครับใครยังไม่เห็น ใครยังไม่ได้นะครับสามตัวหางเดียวเจ็ด หก สี่นะครับ ตัดให้หก สี่ หก เจ็ดแล้วก็เจ็ด สี่ สามตัวบนนะครับแต้มรวมบนนะครับแต้มรวมสาม สี่ ห้า หนึ่งครับจับชุดตัวเลขได้ สาม แปด สอง สี่ แปด สอง ห้า แปด สอง หนึ่ง แปด สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์และก็สาม แปด ศูนย์ มาดูฟันคู่โต๊ดของแอดลานนากันบ้างครับให้คู่ ชุดตัวเลขมาหกคู่โต๊ดนะครับมีหก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สามและก็เจ็ด สี่ มาดูแนวทางรัฐบาลของแอดสุยกันมาครับหกคู่ตัวเลขครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามและก็สาม หนึ่ง มาดูชุดนี้กันบ้างครับหวยล่างตรงๆนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าหนึ่งเก้าตรงๆนะครับวันนี้หนึ่งเมษายนครับจับให้ มีสอง ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด และก็สาม แปดนะครับก็รอลุ้นกันดูครับว่าสูตรเขาจะเดินต่อหรือไม่ มาปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้กันด้วยแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่กันบ้างครับคู่ชุดตัวเลขทั้งหมดเก้าคู่นะครับ มีดังนี้ครับมีเก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ขอไปครับแปด แปด สาม ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้าและก็ห้า เก้าครับก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับชุดตัวเลขนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับอาจจะมีหลายสำนักอยู่สักหน่อยนะครับชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้นนะครับทางช่องลงเป็นเพียงแค่แนวทาง เท่านั้นนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ